บ้านบาร์บี้สไตล์ อิงลิชคอทเทจ ฟังก์ชัน 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย 244 ตารางเมตร มูลค่าการก่อสร้างอยู่ที่ 4.9 ล้านบาท ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ครอบครัวยุคใหม่ค่ะ ที่ต้องการบ้านเรียบหรู ฟังก์ชันครบค่ะ มาตรฐานการก่อสร้างอยู่ภายใต้ระบบ ISO 9001:2015 ค่ะ ตอนนี้นะคะฟ้าก็อยู่กับคุณพ่อนะคะ เจ้าของบ้านบาร์บี้หลังนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวฟ้าขอให้คุณพ่อแนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ
ชื่อป้อนิคมเนาะโชติวงศ์ครับ
ค่ะ พ่อนิคมนะคะ
ครับ
ค่ะ คุณพ่อคะคุณพ่อมีแรงบันดาลใจในการสร้างบ้านบาร์บี้หลังนี้ยังไงบ้างคะ
ก่อนหน้าที่จะไปที่สถาพรนี่พ่อก็
ค่ะ
ไปดูมาหลายที่อยู่ ไปติดใจที่สถาพรตั้งแต่เริ่มก้าวเข้าไปเนาะ
ค่ะ
เป็นต้อนรับดีเนาะ
อ
ดีมาก
ืม
ทางการตลาดก็อู้ดีมาก
ค่ะ
แนะนำได้สุดยอด
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเลย
อ๋อ ตัดสินใจเลยใช่ไหมคะวันนั้นเลยโอ้โฮ
ณวันนั้นเลย วันนั้นเลยตัดสินใจทำสัญญาเลย
สร้างบ้านบาร์บี้หลังนี้เสร็จอะค่ะ คุณพ่อเดินเข้าบ้านมา คุณพ่อมีความรู้สึกว่ายังไงบ้างคะ ของจริงถูกใจ
ถูกใจถูกใจถูกใจ
ตรงตามแบบนะคะตามแบบนะคะ
ตามแบบครับตามแบบครับดีครับ
ดี ถ้าให้คะแนนเต็ม100นี่คุณพ่อให้กี่คะแนนคะ
เต็ม
เต็ม100 เลยใช่ไหมคะ
<laughs> ครับเพราะว่าที่ผ่านมาที่เคยหันช่างก็ยังบัดเต้าอี้เนาะยังบัดดีเต้าอี้เพราะเป็นคนที่บ่ค่อยอย่างเป็นแต่เป็นว่าเนาะบ่ค่อยจุกจิกแต่ก็เปิ้นก็สร้างให้ได้เต็มที่
อ๋อ ค่ะ อืม คุณพ่อมีความประทับใจอะไรในตัวทีมงานแล้วก็ช่างสถาพรของเราบ้างคะ
ประทับใจทุกๆทีมงานเนาะทุกๆ
ค่ะ
ขั้นตอน
อื
ของทีมงานเปิ้นดีเลย
ม ค่ะ
บริการได้สุดยอดมาก
ยอดมาก อยากให้คุณพ่อนะคะฝากถึงคนที่กำลังตัดสินใจจะสร้างบ้านกับบริษัทสถาพรของเราหน่อยค่ะ
ถ้าป่อมีโอกาสได้แนะนำเปิ้นนี้เนาะบอกว่าจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนี่เนาะ
อืม
พ่อก็จะแนะนำให้ไปที่สถาพรเนี่ย
น้องต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อนะคะที่แบ่งปันเรื่องราวบ้านบาร์บี้หลังนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่เป็นบ้านที่ดีไซน์สวยนะคะ ฟังก์ชันครบค่ะ อย่าลืมนะคะคิดจะสร้างบ้านนะคะ คิดถึงสถาพรคอนสตรัคชั่นของเรานะคะ สร้างจบครบงบไม่บานปลายค่ะ
สร้างบ้านเมื่อไรขอให้คุณนึกถึงกันสถาพรคอนสตรัคชั่น สร้างให้ครบจบแป๊บเดียว สถาพรคอนสตรัคชั่น